เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตา เข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวดาย งานแรกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เข้าห้องซ้อมซุกนอน ก็เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ
อ้าวเข้าแถวให้ดี เห็นว่าพระเอก
เห็นอยู่
นะ มาวัดเลนที่โรงพยาบาลจุฬา เสร็จแล้ว9 โมงเอง วันที่ 15 กันยายน 2568 แป๊บเดียว ไม่เสียตังค์นะ ฟรี 30 บาทรักษาทุกโรค ไม่ใช่ทักษิณคิดนะ หมอคิด นายแพทย์อะไรไม่รู้ เขาทำตามมาตรา 39 มาตรา 40 ของรัฐธรรมนูญปี 2540 น้ำเยอะมากตลาดน้ำวัดลำพญาวันที่ 14 กันยายน
ขณะนี้เรือรอบ 10:30 นะคะ เราใกล้จะออกแล้วนะคะ
2568
ท่านที่ซื้อตั๋วเรือรอบ 10:30ไว้นะคะ
เรือใกล้จะออกแล้ว
ก็ขอเชิญลงเรือได้ค่ะ และเมื่อถึงเวลา 10:30 เรือเราจะออกให้ตามเวลานะคะ บริการออก
นี่ดูนะ
10:30 นะคะขณะก็เหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ท่านยังมามีเวลานะคะมาจับจองที่นั่งกันก่อนนะคะ แล้วก็ เลือกซื้ออาหารนะคะนำไปนั่งทานในเรือค่ะ
<laughs>
เรือเรา
ฮะ
มีโต๊ะบริการไว้ให้
ละมุดสวนนนท์
อุ้ยวันนั้นจะไปเกือบคว้าทุเรียนนนท์
กิโลละ 80
ผู้ประพันธ์
เกาะเกร็ด
ไม่เอาดีกว่า
นนทบุรี
นะคะมีไฟ40ขอบคุณมากค่ะ
ซื้อไป 2 โล
ถือนี่หน่อยนะคะ แบบเนี้ยกลัวมันจะช้ำไปถึงบ้าน เขาเปลือกเขาบางต้องถนอมด้วยไง
ใช่
วันนั้นฝรั่งซื้อไงคะพอซื้อเสร็จปุ๊บใส่ถุงเทใส่กระเป๋าเลยบอกโอ้ตายแล้ว
ไม่ช้ำแล้ว นี่ นี่ ขนม ฝอยทองทองหยอดข้าวต้ม เม็ดขนุน เกาะเกร็ด จ๊ะจ๋าขนมหวานเกาะเกร็ดนนทบุรี วันที่ 25 พฤษภาคม
ขอให้โจ๊กอยู่ในนี้
2568
คนนั้นขนมอะไร แป้ง มีของมันกระจุ๋มกระจิ๋มนะ แพง ฝีมือเลยใช้ฝีมือ
แหล่งท่องเที่ยว
มันเปลี่ยนเฟสอื่นโอ้ยหมดไป500-600แล้ว700แล้วเนี่ย ไม่อยากขิงดอง
นี่ขิงดอง
3 ถุง 100ค่ะ
เอามา
3 ถุง 100
ตังหมดแล้ว